ลูกค้าชอบความพรีเมียม ชอบที่เป็นงาน handmade เป็นงานทำมือคุณลูกค้าคะผ้ารุ่นนี้ใส่ดีไม่แพ้ผ้ารุ่นสีตะกอนะคุณลูกค้าขาใส่ดีแล้วที่สำคัญดูแลรักษาง่ายใส่สบายแล้วนี่เลย เป็นทรงเป๊ะๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาใส่สวยค่ะ ใส่สวยเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะ ผ้า1ชิ้นนะคะ สามารถนำไปทำอะไรที่ได้มากกว่าผ้าถุง มากกว่ากระโปรงไหมคุณลูกค้าขาเราสามารถนำไปตัดเป็นชุดเดรสค่ะเราสามารถนำไปตัดเป็นชุดเดรสสั้นเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้ตัดได้นะ ความยาวชุดไม่เกิน 35 นิ้ว ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 สามารถตัดได้ค่ะ ผ้า 1 ชิ้นคุณลูกค้าขาผ้า 1 ชิ้น 990 บาท ไม่ว่าจะเป็นผ้านะคะ สีพื้นหรือว่าผ้าลาย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาออกมาสวยด้วยนะเนี่ยรูปแบบคอตรงนี้นะคะ ที่นุ่มตัดจะเป็นคอใบโพจะเป็นคอใบโพนะคะ คุณลูกค้าขารองรับนะคะ ด้วยแขนกลีบบัวสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ถ้าเลือกผ้ารุ่นนี้ผ้านะคะ เลือกผ้านะคะ ที่เป็นผ้าทอมือมัดหมี่ใช่ไหมที่เป็นผ้าทอมือมัดหมี่นะคะ2ตะกอนแล้วตัดเป็นชุดเดรสแบบนี้ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบเป็นแบบเดรสยาวชอบเป็นแบบเดรสยาวนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ราคาอยู่ที่ 2,590 บาท เพราะว่าต้องใช้ผ้าถึง 4 หลา เพราะว่าต้องใช้ผ้าถึง 4 หลาในการตัดเย็บนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวชุดได้สูงสุดถึง 50 นิ้วค่ะ แล้วสามารถนะคะตัดเป็นแขน 3 ส่วนความยาวแขน 17 นิ้ว ความยาวแขน 21 นิ้วเราก็สามารถตัดให้ได้แต่ราคาอยู่ที่ 2,590 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาอยากตัดรูปแบบไหน อยากตัดเป็นชุดเดรสนะคะ รูปแบบไหนบอกได้นะคะ อยากตัดเป็นเดรสสั้น อยากตัดเป็นเดรสยาวบอกได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะ เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าที่ร้านของเรารับตัดด้วยนะคะ นอกจากจะจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านของเราก็ยังรับตัดชุดไทย รับตัดชุดเดรสนะคะ มากมายหลากหลายรายการหลากหลายรูปแบบนะคะ คุณลูกค้านะคะก็สามารถ ทักเข้ามาได้เลยนะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE เหมือนที่นุ่มบอกนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE เหมือนที่นุ่มบอกคุณลูกค้าจ๋ามาสแกนที่ QR code ตรงนี้ค่ะ มาสแกนที่ QR code ตอนนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ให้เลือกผ้าสวยๆ ให้เลือกรูปแบบของคอ รูปแบบของแขนเราสามารถเลือกได้เลยคุณพี่ขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแต่ถ้าชุดเดรสนะคะจะเป็นงานซิปหลังทั้งหมด แต่ถ้าชุดเดรสของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะเป็นงานซิปหลังทั้งหมด ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยยินดี และก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไป จะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน มาให้ดูให้ช็อปเพิ่มเติมกันบ้างรอดูรอชมได้เลยค่ะ